สวัสดีครับ วันนี้จะมาโปรโมท Discord นะครับ เป็น Discord เปิดใหม่เนาะ ก็ระบบดิสนี้คร่าวๆก็คือเป็นระบบ คาสิโนนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นระบบคาสิโนนะครับ ก็จะมีแบบ รับเงินรายวัน งานสุจริตนะครับ งานอาชญากรรม งานกัญชา งานโจรกรรม งานขยันแชท นะครับ เป็นงานขยันแชทแล้วก็มีเช็คเงินธนาคารโอนเงินนะครับ แล้วก็มีเกมนะครับ ก็คือมีเกมสล็อตนะครับ แล้วก็มีรูเล็ตเล่นกัน 2-6 คนนะครับ เป็นการกินเงินในบัญชีของกันเองนะครับ แต่ ของพวกนี้ก็จะเป็นการกินเงินจากบอทนะครับ แล้วก็ จะมีโปรโมชั่นด้วย แล้วก็จะมีพวกรายได้ สาย รายได้สายล่ายศอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกร้านค้าเห็นไหม ก็จะมียศให้ซื้อด้วยนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีก็จะเป็นยศเขาเรียกว่าที่แบบ ยศเท่ๆอาจจะมาลงขายในร้านค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไอเทมสีมาลงขายในร้านค้าตรงนี้ อาจจะใช้เป็นเพชรคาสิโนในการซื้อนะครับ แล้วก็จะมียศเงินรายวันด้วยว่ายศนี้ รับเงินได้ ทุกๆกี่นาทีนะครับ จะมีบอก ในห้องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลโปรโมทดิสด้วยนะครับ ก็รางวัลโปรโมทดิสก็คือตามนี้เลยครับ แล้วก็จะมีหลักฐานการโปรโมทด้วย ห้องส่งหลักฐานนะครับ แล้วก็จะมีเกมเรียงคำเกมพวกนี้ด้วยของเกมมิวนะครับ แล้วก็จะเป็นห้อง 18 บวก นะครับ สำหรับคนที่โปรโมทนะครับ จะได้ห้อง VP นะครับ เป็นห้องส่วนตัวนะครับ แล้วก็เข้าถึงห้องแอดมินได้ด้วย เป็นห้องส่วนตัวแอดมินสามารถเข้าถึงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโซนห้องร้องเพลง ดูหนัง แล้วก็ เป็นห้องคู่รักกัน แล้วก็เป็นห้องหาคู่นะครับ แล้วก็จะมีโซนพวกนี้แชทโลกหาคู่ ขอเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีหมด และ ตรงนี้ก็จะเป็นรับยศพวกบทบาทนะครับ ตอนแรกเข้าเซิร์ฟมาจะไม่มีอะไรขึ้นนอกจากห้องนี้นะครับ ให้เรากดอีโมจิตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลยครับ แล้วก็จะเด้งหน้าต่างพวกนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นดิสที่เปิดใหม่นะครับ แล้วก็จะมีระบบการสอนลงทำบอทคาสิโนด้วยนะครับ หากท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาได้นะครับผมดิสเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ขอบคุณครับ